Okay, let's go.
สวัสดีครับผมเติ้ลนะครับจาก Lucky Sound นะครับวันนี้พามาส่งรถ Tesla Model Y Juniper กันนะครับคันนี้เข้ามา wrap สีนะครับคันนี้ตัวนี้เป็นฟิล์มจากนากาบิชิเช่นเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพามาดูนะครับคันนี้เดิมๆรถนะครับคันนี้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ลูกค้าอยากเปลี่ยนสีนะครับก็เลยแนะนำเป็นสีเทาสีเทาตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจจะลงชื่อมันให้ดูชื่อมันค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เนื้อฟิล์มนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับตัวนี้เป็น ที พี ยู นะครับลักษณะก็จะคล้ายๆฟิล์มใสนะครับก็คือตัวมันเองเนี่ยมันสามารถจะลบรอยตัวมันเองได้ด้วยความร้อนนะครับเมื่อไหร่ที่มันเกิดริ้วรอยนะครับเกิดรอยข่วนต่างๆนะครับเราสามารถใช้ความร้อนในการเขาเรียกอะไรคืนสภาพมันขึ้นมาได้เหมือนเดิมแล้วก็เงาเหมือนเดิมด้วยนะครับโอเคนี้เราวิธีการ wrap ของเราไม่ได้ใช้เครื่องตัดนะครับใช้ มือตัดล้วนๆเลยนะครับนี่เรารอยพับพี่หนุ่มดูทุกอย่างนะครับเข้าหมดเลยเข้ามุมหมดนะครับและดูความเงานะครับคันนี้มันเป็น ที พี ยู นะครับมันก็จะเงาแล้วก็จะคงทนอยู่ได้นานนะครับตัวนี้รับประกันห้าปีนะครับตัวนี้รับประกันงานให้ห้าปีถ้า หลุดล่อนลอกนะครับหรือสีสีหลุดอะไรเงี้ยแต่คงไม่มีนะครับผมสีนะครับนี่ครับเราไดคัตด้วยมือหมดเลยนะตรงเนี้ยเราพับรอยด้วยมือหมดเลยนะครับดูได้เลยครับนี่อันนี้ใช้เวลาหน่อยประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับในการแรปนะครับหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันเว้าโค้งเยอะถ้าเราก็จะทำให้รอยต่อมันน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเนี่ยอย่างชิ้นนี้ไม่มีรอยต่อเลย นะครับชิ้นนี้จะเว้าเข้าข้างในแบบนี้แต่เราก็ไม่มีรอยต่อเลยนะครับใช้วิธีการ
เราเราใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์นี่ไม่ใช่ว่าติดหนึ่งสัปดาห์ครับ
ติดจริงๆประมาณสองวันแต่ว่าเราจะต้องจอดรถไว้เพื่อเช็คความเรียบร้อยนะครับว่าจุดไหนที่มัน มีฟองอากาศไหมมียังไม่แนบสนิทไหมนะครับเพื่อให้เราเห็นจุดตรงที่ ต้องแก้ไขเราก็จะได้แก้ไขก่อนส่งรถเลย
เราเราต้องการจอดในห้องอุณหภูมิปกติไม่อยากไปตากแดดให้มันแห้งเร็ว
ใช่ ใช่จอดในอุณหภูมิห้องแอร์นะครับแล้วก็ห้องที่มันไม่โดนแดดเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเราไปตากแดดเลยเนี่ยเวลามันแห้งเร็วเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ
จะเก็บงานยาก
เราต้องใช่แล้วก็ค่อยๆให้มันค่อยๆเซตตัวดีกว่านะครับ เนี่ย พอเซตตัวอย่างนี้แล้วเราก็จะเก็บงานง่ายนะครับมันก็โอกาสที่มันจะ พองอะไรเงี้ยก็น้อยด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ ผมฝากผลงานของ Lucky Sound ไว้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับจะแรปสีแรปใสต่างๆนะครับก็ติดต่อเราได้นะครับที่ Lucky Sound นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานคันต่อไปเรานะครับก็จะเป็น เอาผาดตัวสามสิบนะครับคันนั้นจะเข้ามาแรปใสอีกคันหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูแบบนี้เหมือนกันนะครับผมสวัสดีครับ